ข้าวเหนียวบายก็แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย่างเสือเลยพี่น้องเด้อย่างเสือเอ้า ย่างเสือมึง ย่างผมย่างแบบฉ่ำๆเลยพี่น้องเอาบายเขาคือเขา ย่างแบบฉ่ำๆนะ โอ้แจ่วขี้เพียพี่น้อง ใจดีบ่อย่างขม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผมอิแอบแซบนะครับอยู่สวนทงไฮทงนาคือเก่าพี่น้องเทียงนาหน่อย มาตาเข่าพี่น้องโอ้ จัดของแสบมาสู่พี่น้องเป็นนี่ครับ เสือร้องไห้ย่างนะครับย่างเสือร้องไห้ม่านหอนเลยล้มแห้งแห้งยันมันเย็นพี่น้อง มากับข้าวเหนียว ติ๊บใหญ่ๆติ๊บเก่านี่พี่น้องผักก็มีบักแตงบักทัวนะครับมีนี่ครับเอามาหยำจะแจ่วกับเป็นแจ่วขี้เพียปรุงย่างเผ็ดเนี่ยพี่น้อง นี่ครับแจ่วขี้เพียขม ย่างเสือต้องกับแจ่วขี้เพียพี่น้อง ครับมาเสียน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อย่างเสือห่อน คือน้ำลายลิ้นหิวเขาพี่น้อง ครับแต่ก่อนนี้แซ่บขออนุญาตพี่น้องแกะข้าวนี่เด้อพี่น้องเด้อ แกะข้าวเพราะกินข้าวแซ่บซื่อดอก อย่าว่ากันเถอะเด้อพี่น้องเด้อ แห่งกัดเนื้อเสือนี่แห่งเข้ากันคักบัดนี้ ครับ ขออนุญาตแกะข้าวครับ เอ้ย บังเสร็จปาก บ่แนะนำให้แกะข้าวตามเด้อนี่พี่น้อง หั่นให้พี่น้องเมืองในต้นคลิปนะพี่น้องโอ้ มึงเนื้อเสือมึงโอ้ อะ บ่เหนียวพี่น้อง ใบเขาเนี่ย เสือใบเขาพี่น้อง กระเทียมมาเลยแกะ กัดเอา โอ้ ทาดูนะพี่น้องเอ้า <coughs> ข้าวเหนียวบายก็แซ่บเลยพี่น้อง โอ้ย่างเสือเลยพี่น้องเด้อย่างเสือเอ้า ย่างเสือมึง ย่างผมย่างแบบฉ่ำๆเลยพี่น้องเอาบายเขาคือเขา ย่างแบบฉ่ำๆนะ โอ้แจ่วขี้เพียพี่น้อง ใจดีบ่อย่างขม บังบ่ฮะ เอา จะเห็นแจ่วนะพี่น้อง ออกมันหอม โอ้ แซ่บไหม ต้องใบกับเขาแซ่บ มาพี่น้อง เสือใบเขา แจ่วสดๆ ได้มาโลนึงนี่พี่น้อง มันก็ ถ้าหั่นไว้หลายมันเย็น หั่นไปเรื่อยๆจังซี่พี่น้อง โอ้ หอมหอม เอาดึงเอา หนาๆเลยพี่น้อง มึง หวานเลยพี่น้อง โอ้ อย่างหวาน เผ็ดอยู่ตอนนี้ กระเทียมบ่ได้ปอกไว้ ก็มันนี่ก็แซ่บ โอ้ ลมแฮงๆ เฮ็ดน้ำตัวยังแซ่บพี่น้อง ที่เขาเปิดไปเลยเด้อ เขาแห้งแท้ โอ้ ในส่วนที่เป็นมะพร้าวมันก็ หอมมัน มันหอม หอมกวนนำพี่น้อง เริ่มเย็นแล้วพี่น้อง เอาใบเขา อืม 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 นี่พี่น้อง โชคดีแห้งได้ที่ขนาดลมมายังแห้งยังบ่เป็นไข้พี่น้องเห็นบ่ นี่แหละเขาว่าเสือแท้ เนี่ยฉ่ำๆตัวนี้นะโอ้ย ยังหั่นออกมาข้างในมันห่อนอยู่เลยครับ มันกินแซ่บ ใบเขาตัวนี้ก่อนพี่น้อง เนี่ยที่มีเนื้อคือพี่น้องเนื้อติดกับ บักพร้าว หอมหอม เริ่มเย็นละ ก่อนนี่ล่ะ เดี๋ยว เราจะหั่นไหม บนนั้นมันเริ่มเย็นละ คือหั่นข้างในนี่มันยังห่อนอยู่พี่น้อง ลม อาเจียดกันมันเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว อาเจียดพี่น้อง อาเจียดอาเจียด โอ้ มีความหอมของไฟ มีความหวานของเนื้อ มีความมันของ เนื้อเสือกรุบกรุบ ภาพรวมโอ้ยแซ่บพี่น้อง ครับ แซ่บไหมพี่น้อง แต่ว่าหากข้อเสียคือเสียงลมมันดังนะครับ พี่น้องอาจจะยินแต่เสียงลมสาๆบ่ได้ยินเสียงหย่ำเสียง หย่ำเนื้อหย่ำ บักพร้าวมันแซ่บไหมครับ ครับ มื้อนี้จัด เนื้อเสือร้องไห้นะครับ ส่วนบักพร้าวมันมาย่าง ย่างแบบมีเดียมแรนะฮะ มีเดียมแรแบบเอามาฉ่ำๆ เนื้อหวานๆ ออกมันๆ หวานๆ โอ้ย ใส่กับแจ่วขี้เพี้ยเข้ากันเลยพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ที่ขอเมนูอาหารมานะครับ อย่างตัวนี้ก็มีขอมานานอยู่ ผมได้มางามๆผมก็มาจัดให้นะพี่น้อง ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เก็บแสบเลยนะพี่น้องเด้อครับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับ อาจจะมีเสียงลมเสียงหยังแต่มันสู้มันซ่ามันบ่ค่อยได้ชัดในมุมของการกินบ่ได้ยินเสียงยำแบบแซ่บๆแต่ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ